อยากให้เวลานี้พี่น้องได้สงบใจ ใช้เวลากับพระเจ้าด้วยการสงบใจได้ ให้เราค่อยๆใคร่ครวญถึงชีวิตของเรา ชีวิตในอดีต และชีวิตที่เดินอยู่ในพระคุณของพระเจ้า หากไม่มีพระองค์เข้ามาในชีวิตของเรา ความหวังในชีวิตของเราก็เป็นแค่ความหวังลมๆแล้งๆคนยากจนหรือคนร่ำรวยสุดท้าย ถ้าเขาไม่ได้รับความรอดที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้สำหรับเขา จุดหมายปลายทางก็ไปในที่ที่เดียวกัน ให้เราได้ใคร่ครวญ ถึงพระคุณ ที่พระเจ้าทรงประทานให้แก่เรา การช่วยเหลือของพระเจ้า ที่เคยช่วยเรามาแล้ว การปลอบประโลมใจที่พระเจ้าทรง ห่วงใยเรา พิงอยู่ในพระเจ้า ทุกวันที่เราตื่นมา ที่เคยไร้เป้าหมาย เพียงเพื่ออยู่ไปวันๆแต่วันนี้ ไม่ใช่เช่นนั้น เรามีเป้าหมายแต่เป้าหมายของเรานั้น คือเป้าหมายที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้สำหรับเรา จงวางใจในพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเถิด อย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง แต่จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกๆทาง อย่าปิดกั้นพระเจ้า ว่าพระเจ้าจะต้องนำท่านด้วยวิธีการเช่นนี้ พระเจ้าอาจจะใช้เด็กเล็กๆมาสอนท่าน เตือนท่าน ความช่วยเหลือของพระเจ้าอาจจะมา จากที่ไกลโพ้น ที่เกินกว่าที่ท่านจะคิด หรือคาดคะเนได้ อย่าเขม้นดูท้องฟ้า ว่าเมื่อไหร่หมายสำคัญนั้นจะเกิดขึ้นแก่ท่าน แต่จงแสวงหาพระเจ้า ในเวลานี้ และทุกเวลาที่เรียกว่าเวลานี้ คือในปัจจุบัน แห่งเวลาในชีวิตของท่าน จงแสวงหาพระเจ้าเถิด อย่าบ่นต่อพระเจ้าว่าถ้าพระเจ้าทำสิ่งนี้ให้กับข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะมอบถวาย อย่าท้าทายองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่าน โดยการคิดในใจว่า ถ้าพระเจ้าทำ เช่นที่ทรงสัญญาจริง ข้าจะให้ส่วนที่เป็นของข้ากับพระองค์ ความคิดเช่นนี้ กำลังท้าทายพระเจ้า ว่าพระเจ้าไม่รักษาสัญญา และบอกพระเจ้าว่า ข้านี่แหละที่รักษาสัญญา แต่ข้าจะลองดูว่า พระองค์จะทำเช่นที่พระองค์พูดจริงหรือไม่ อย่าท้าทายพระเจ้าของท่าน และจงสำแดงความรัก ที่ท่านมีต่อพระเจ้าของท่าน ที่ท่านบอกว่า ข้าพระองค์รักพระองค์ จงสำแดงความรักนั้นออกมา ด้วยการ ทำดีต่อคนทั้งปวง ด้วยการให้อภัย ต่อคนที่ทำร้ายท่าน จากนี้แหละ คนทั้งปวงจึงจะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของพระเยซู จงขยายหลักหมุดเต็นท์ในชีวิตของท่านออกไป จงปฏิบัติต่อคนอื่น ด้วยใจเมตตา จงเกิดผล เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่าน จงมีจิตใจกว้างขวาง เหมือนกันที่พระคริสต์ ทรงมีพระทัยกว้างขวาง เพื่อท่านให้บ่อน้ำ ในชีวิตของท่านนะ ให้คนที่เดินทางมาอย่างเหน็ดเหนื่อย ให้เขาได้ ดื่มและพัก จงให้ชีวิตของท่านเป็นเหมือนดังบ่อน้ำ ที่คนเข้ามา ผ่านมาในชีวิตของท่าน แล้วเขาได้ดื่มสิ่งดีจากชีวิตของท่าน และจิตใจของเขานั้นได้ผ่อนคลาย เพราะชีวิตของท่าน นี่คือสิ่งที่พระเจ้าอยากจะพูดกับเรา ในเช้าวันนี้นะ พระบิดาพระเจ้า ลูกขอพระองค์ทรงเคลื่อนไหวที่นี่เถิดเรายอมจำนน ต่อพระเจ้า เรายอมที่จะเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์ ที่จะถวายแด่พระเจ้า ขอพระองค์ใช้ชีวิตของเราเถิด เปลี่ยนเรา ให้กำลังกับเรา ขอสอนเราขอเตือนเรา ขอพระองค์ประทานพระคุณให้แก่เรา สร้างเราใหม่ พระคุณที่จะช่วยให้เรา ดำเนินชีวิต ที่มีชัยชนะเหนือนิสัยเก่า เหนือความบาป ขอให้สิ่งสารพัดเก่าๆนั้นล่วงไปจากชีวิตของเราเถิด นิสัยเดิม ขอให้มันล่วงไปจากชีวิตของเรา และขอทรงสร้างเราใหม่ เราขอยึดอยู่ในพระองค์ ขอยึดอยู่ในพระคุณของพระองค์ ขอกำลังเรี่ยวแรงให้แก่เรา ไม่ว่าเราถูกกำหนดไว้เพื่อเป็นสิ่งใดก็ตาม เป็นอย่างไรก็ตามในโลกนี้ ความสำเร็จ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีเงินมาก แค่ไหน แต่ความสำเร็จที่แท้จริงคือการที่เราได้เป็นในสิ่งที่พระเจ้ากำหนดไว้สำหรับเรา จน สำเร็จ จนบริบูรณ์ ไม่ขาดตกบกพร่องแม้แต่นิดเดียว ขอพระองค์ใช้เราด้วยเถิดประทานกำลังให้แก่เรา ลูกขอบคุณพระเจ้า ขอเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน